อยากสวยอยากรวยอยากปังแก้สภาพผมพังและขอให้ยกมือขึ้น ผมไม่ร่วงอยากไม่เป็นรังแคอยากให้เราดูแลและขอให้ยกมือขึ้น สวัสดีครับ ผมบอสเชน Clitoria ซีเคร็ทครับผม ก่อนอื่นเลยครับต้อง กล่าว ขอบคุณตัวแทนที่น่ารักทุกๆคนนะครับ ที่เปิดใจ นะครับ ให้โอกาสนะครับ และให้ความไว้วางใจคลิทอเรียซีเคร็ทของเราครับผม และนี่ครับ นี่คือเงินมัดจำล็อตแรก ของคลิทอเรียซีเคร็ทครับ หนักมากๆเลยครับผม นะฮะ ก็ขอบพระคุณมากๆนะครับ ทุกๆคนครับที่ ให้ใจกับแบรนด์ของเรานะครับ มารวยด้วยกันครับผมมาร่วมสร้างยอดขายด้วยกันนะครับ มาร่วมสร้างรายได้ไปด้วยกันนะครับ ผมก็ เชิญนะครับ ตัวแทนทุกๆคนครับ มาเป็นครอบครัวเดียวกับเรานะครับ ในนามของคลิทอเรียซีเคร็ทครับ ก็ต้องขออนุญาตกล่าวขอบคุณอีกครั้งนะครับ ที่ให้ใจแบรนด์ของเราขอบคุณจากใจจริงๆครับผม สวัสดีครับ